ผมชี้ฟู ผมแห้งผมชี้ฟูเดี๋ยวต้องหาตัว ตัวแชมพูบำรุงมาแล้ว ทำเลดีจังขอบคุณค่ะ ต้องดีสิคะ ต้องดีสิคะ เพราะว่ามันคือบ้านแพรรี่ มันคือเอ้ยขโมยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยขนมกู ใช่เปล่า เฮ้ย ทุกคนมามันขโมยขนมใช่ เฮ้ยขนมกู นั่นคอนเน่ฉัน โอ้โห ทุกคนดู คอนเน่อ่ะมา มามานี่แล้วอ่ะมากินอ่ะมากินให้หมด มากินก็กินเร็วๆมาเอามาตรงนี้ นิสัยไม่ดีเราอะมาขโมยได้ไงมาเอามาตรงนี้เร็วๆมามันรู้นั่นน่ะมาเร็วๆมาเร็วมาตรงนี้อ่ะมา อ่ะมา จะกินต้องขอที่ทำไมขโมยอ่ะ อ่ะมาตรงนี้มันรู้นะมาตรงนี้เร็วๆไม่ต้องร้องเออแล้วขอไม่ อ่ะ กินไป กินต้องขอดิขโมยได้ไง <laughs> ทุกคน เอาไปกินให้หมด ไปกินให้หมดเลย แหมมึงนี่ร้ายนะ อือหือขโมย ขโมยคอนเน่กูไปกิน กูสาว ฮะ คอนเน่ขโมยคอนเน่ไปกินนนอยู่โน่นนน อือหือตีซะดีไหมเนี่ย ตีซะดีไหมเนี่ย ช่างกลับไปหมดแล้วค่ะทุกคน ช่างกลับไปหมดแล้ว อืม ว่าต้องมาดู ก็เลยนั่งอยู่ นั่งพิจารณา นั่งพิจารณาปลาอยู่ว่าปลาเรารู้สึกเหมือนทำไมมันน้อยลง ปกติมันมีเต็มสระเลย ปลาเรามันหายไปไหนทำไมมันน้อยลงเอ๊ะฝนก็ตกนะทำไมมันดูแห้งๆจัง ฝนมันตกไม่ใช่เหรอเนี่ย เออฝนก็ตกนะ ทำไม นี่นี่นี่อันนี้มะลิมะลิกำลังออกละ มะลิกำลังออกละมะลิกำลังออกละ มะลิกำลังจะออกดอกละ เออ สรุปไม่ได้กินคอนเน่เลยหมาขโมยไปกิน เอาแว็กรูปนิดหน่อยผมก็ไม่ปิวแล้วค่ะเออเดี๋ยวต้องไปหามา ต้นไม้สวยมากขอบคุณค่ะสวยทุกต้นแล้วเนี่ยสวยงามทุกต้นละ ต้นนู้นก็สวยแล้วเป็นพุ่มสวยเลยพูนซับ จากต้นที่โตช้าที่สุดตอนนี้กลายเป็นต้นที่สวยที่สุด เก็บถุงขยะทิ้งก่อน นี่พูนซับ เวลาเขาออกแล้วเขาจะเป็นพุ่มๆของเขาฟอร์มเขาจะสวย มาดูมาดูรู้แต่ว่ามาจุดจุด mark ไฟจุดปลั๊กไฟ นะคะ แค่นั้น บ้านสวยจังขอบคุณค่ะ ผมจะพาไปดูข้างบน มี mark เลยไหม มี mark ด้วย เดินท่อเดินท่อแล้วก็เดินไฟก่อนค่ะ ต้องเดินไฟเดิน ทำหลุมไฟก่อนถึงจะฉาบได้น่าจะฉาบประมาณ ประมาณต้นต้นเดือนหน้าค่ะต้นเดือนกันยาก็จะงานฉาบละ งานฉาบแล้ว ทุกคนไปเรื่อยๆ โอ้ย โอ้ย โอ้ยหมาแย่งขนมกินนะ หมาแย่งขนมกินอะ เลียหูมาก หมาแย่งขนมกิน โน่นแม่อยู่ข้างล่าง คุณแม่คุณแม่ โอ้เราจะไปจับสอมจับจีอะไรนะจับ จับ จอบจับเสียมันไม่เข้าหรอกมันไม่ดูไม่ธรรมะทแมง นี่ นี่เห็นไหม เห็นไหมเนี่ยดูงานท่อเขาสิ ดูงานท่อเขาสินี่เห็นเปล่า นี่ท่อน้ำร้อนน้ำเย็นนะดิฉันมีท่อน้ำร้อนน้ำเย็นนะ บ้านดิฉันเหมือนโรงแรมนะคะ ห้องน้ำ ห้องน้ำสามห้องมีระบบน้ำร้อนน้ำเย็นนะจ๊ะ มีระบบท่อน้ำร้อนน้ำเย็นนะจ๊ะเห็นป่ะท่อท่อสีเขียวนี่แหละคือท่อน้ำร้อน เนี่ยเนี่ย ท่อน้ำร้อนท่อน้ำเย็นทนต่อความดันน้ำด้วยไม่ต้องกลัว เชื่อมไปเลยเขาไม่ได้ใช้กาวนะถ้าเป็นท่อแบบนี้เขาใช้กาว ใช่ปะ แต่อันนี้คือมันเชื่อมกันไปเลย เนี่ยแน่นหนา เป็นสิบสิบปีใช้ไปเถอะเขาบอกนะเขาเขาเคลมว่าอย่างนั้นนะ แต่ไม่รู้ว่ามันจะดีจริงหรือเปล่า แต่อันนี้อยู่ในอยู่ในสัญญานะคะเราไม่ได้จ่ายส่วนต่าง น้ำไฟอยู่ในสัญญาหมด น้ำไฟอยู่ในสัญญา สุขภัณฑ์ก็โถสุขภัณฑ์ก็เอาระบบอัตโนมัติค่ะห้องข้างบน ระบบฉีดอัตโนมัติ เปิดฝาอัตโนมัติ มีเซ็นเซอร์เวลาคนเข้าใกล้มันก็จะเปิดฝา เนี่ยเขาก็จะแบบอันนี้ของเขาเห็นปะ นี่กำลังเดินอยู่ ให้เวลาเขานิดนึง นี่ก็จะมา mark จุดไฟเนี่ย mark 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 ให้หมด mark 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 เนี่ยเขาก็ mark ของเขาไป งานก่ออิฐก็เรียบร้อยดีใช่ค่ะ เขาเอาไอ้นี่ขึง เขาขึงทุกแถวเลยเขาใช้ลวดไอ้เนี้ย เส้นเอ็นน่ะเขาเขาขึงเอ็นทุกทุกแถวเลยค่ะนี่ทุกคนเขาขึงแบบนี้ ไม่เนี้ยบไม่ได้หรอก ช่างบางคนนะเขาสามแถวเขาขึงทีนึง แต่ว่า อันนี้คือเขาขึงทุกแถวเลยเขาขึงเอ็นแบบนี้ ทุกแถวเลย ฉะนั้นมันก็ เห็นไหมอิฐเขาจะแบบเป๊ะมากเห็นเปล่า เห็นเปล่า เขาขึงเอ็น หมดเลยอ่ะแล้วสำหรับป้าข้างบ้านนะคะอ่ะดูค่ะป้าข้างบ้าน ที่แบบชอบติเรื่องเสาเล็กนะคะนี่นี่ทำให้ป้าข้างบ้านแล้วเนี่ย อ่ะจะถูกใจป้าข้างบ้านนะคะนี่เห็นไหม นี่เห็นไหมล่ะ เห็นปะ บอกแล้วว่าอย่าเพิ่งติเขายังไม่เสร็จงานเห็นปะ นี่หน้าเสาใหญ่เห็นป่ะมันทำได้หมดแหละเห็นปะนะ เห็นปะหน้าเสาใหญ่ขึ้นก็จะ ดูสมมาตรกับตัวบ้าน แต่จริงๆมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะมันแค่ให้ดูแบบ โอเคสมมาตรกับตัวบ้านเฉยๆเพราะว่าจริงๆแรงอัดแรงอะไรอ่ะมันอยู่ที่เขาผสมซีเมนต์ ผสมเหล็กใส่เหล็กใส่ใส่ปูน มันอยู่ที่มันอยู่ที่ตรงนั้นมันไม่ได้อยู่ที่ขนาดเสาว่ามันจะ เออมันไม่ได้อยู่ที่ขนาดเสาว่าเสาใหญ่แล้วมันจะดีเสมอไป มันไม่มีจำเป็นค่ะวิศวะเขากะมาแล้ว เขาไม่เขาไม่ได้กะสิวิศวะเขาคำนวณมาแล้วว่า หน้าเสาเท่าไหร่เท่าไหร่ รับน้ำหนักคานเท่าไหร่เท่าไหร่ นี่อ่ะใหญ่เลยปะใหญ่ยัง